ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านกาแฟกกอกนะครับ เอฟ ซี หลายท่านคงสงสัยนะครับว่าเมื่อเช้านี้ตอนช่วงไลฟ์สดอยู่นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เข้ามาที่ร้านกาแฟแล้วก็มาโยกมาเต้นมาแรปอยู่นะครับผม เขาเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวเราไปสอบถามกันนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ดอนบิน เอฟ ซี ครับผม
โอ้ดอนบินเหรอครับคุ้นๆเนาะชื่อนี้ครับ
ครับผม ครับผม
มาทำอะไรอะครับ
มี เอ่อมาเยี่ยมเอ่อลุงพล กับป้าแตนแล้วก็บังเอิญลุงพลกับป้าแตนไม่อยู่ครับผม
ครับผม
ก็เลยแวะมากินกาแฟที่นี่
ครับ
ก็สุดยอดอร่อย โอเคเลย
เห็นหอบกระเป๋าใบใหญ่มาเลยครับ
ใช่
จะมากี่วันเหรอครับ
เอ่อกะว่ามาสักเอ่อสองวันครับผม
สองวันเนาะ
ครับผม
เอ่อแต่งตัวเหมือนนักร้องแล้วเมื่อเช้านี้ก็มาโยกมาแรปอยู่ที่ร้านกาแฟกกอกนี้ มีที่มาที่ไปไหมครับ เหมือนนักร้องเลยนะครับ คุ้นๆหน้าครับผม
มีครับผมมีมีมีผมมีช่อง YouTube ของผมเองนะผม
ครับ
ดอนบิน เอฟ ซี
ครับผม
ก็มีเพลงแต่งเองร้องเองอยู่ใน YouTube ชาวสวนบินได้
ครับผม ครับผม
เฟซกูบินได้
ครับผม
นายกบินได้ ส้มหยุดบินได้แล้วก็โควิดบินได้ห้าเพลงครับผม
ห้าเพลงนะครับ
ทาง YouTube
แล้วมาที่กกอกจะมีกกอกบินได้ หรือว่ากาแฟกกอกบินได้อะไรมีไหมครับ
กกอก
เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้โอกาสโอกาสหน้าอาจจะมี
เดี๋ยวต้องนอนดูสักคืนสองคืนเนาะ
อาจจะมี ได้ได้
จะได้บิ้วอารมณ์ในการแต่งเพลงสำหรับกกอกในครั้งนี้
โอเค อืมเดี๋ยว
วันนี้จะรอใครครับ นั่งรอตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ย
อ่าผมก็จะมอบเสื้อเป็นที่ระลึก
ครับผม
อ่าดอนบิน เอฟ ซี เสื้อชาวสวนบินได้จะมอบให้กับอ่าเจ้าของ YouTube
ครับผม
กาแฟกกอกครับผมที่นี่อร่อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้อ่าเจ้าของกาแฟแล้วก็
ครับผม ครับผม
ช่องของ กาแฟกกอกครับผมเป็นที่ยอมรับของ แขกผู้มาเยือนที่นี่แล้วก็หมู่บ้านกกอกที่นี่ด้วยอ่าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ผมขอมอบเสื้อเลยนะครับเดี๋ยวผมไปหยิบในกระเป๋านะครับผม
เอาผมกำลังสอบถามคุณว่าคุณมาจากไหนผมเอาเสื้อให้ผมเลยเหรอครับ
โอ้ก็คุณเป็น เอฟ ซี น่ะ
<laughs> เอฟซีเหรอครับแล้วครับ
คุณเป็นเอฟ ซี คุณต้อนรับคุณมิตรภาพเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับผมเซอร์ไพรส์
โอ้โหเซอร์ไพรส์แล้วครับผม
นี่นะครับ
เซอร์ไพรส์เนาะโอ้
เอฟ ซี
โอ
นี่ครับดอนบิน เอฟซีขอมอบให้ทางร้านนะครับผม
้ นี่นะครับ สวนบิน
เจ้าสวน
ชาวสวนบินได้ดอนบิน
โอเค
เอฟ ซี นะครับผม
ใช่เลย
ยี่สิบแปดธันวาหกสอง
อ่าเนี่ยปล่อยลงใน YouTube อ่าวันที่ปล่อยครับผม
บินมันนะครับ นี่นะครับผม
แล้วผมก็ขออนุญาตเจ้าของร้านกาแฟกกอกอร่อย ช่วยช่วยแขวนเสื้อโชว์ไว้สักอ่าหนึ่งอาทิตย์
ใส่เลยได้ไหมครับ หรือแขวนไว้ก่อน
แขวนไว้ก่อนโชว์โชว์เพื่อให้ลูกค้าได้มากด
แขวนไว้ก่อนนะครับ
sub กดติดตามช่องดอนบิน เอฟ ซีด้วยแล้วก็กด้
โอ นี่นะครับผม
กด sub กดติดตามช่องกาแฟกกอกด้วย
ครับผม
อ่าเป็น เป็นก็เรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เนี่ย เดินทางมาไกลก็มอบเสื้อให้หนึ่งตัวทางร้าน
ครับผมขอบพระคุณมากนะครับผม
อ่าโอเค
แสดงว่าวันนี้ก็ต้องรอเจอลุงพลกับป้าแตนก่อนเนาะ
โอเคครับผม
มีมาฝากลุงไหมหรือมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ก็มีครับผมมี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 
หรือว่าจะมีแรปหรือว่าอะไรกับลุงก่อนหรือเปล่าครับวันนี้
<laughs>
เดี๋ยวต้องติดตามชมเนาะ
อาจ โอเคครับผม อาจจะได้ถ่าย
ลุง
เอ็ม วี ด้วยกันมั้งบางทีอาจชวนเล่น
อ๋อ
เอ็ม วี หรือว่ามาเล่นเพลงคู่ก็ได้
ครับผม
ก็เพลงที่แต่งไว้ก็ประมาณสิบกว่าเพลงแล้วตอนนี้
สิบเก้าเพลงอัลบั้มเลยนะครับนี่
เออโอเค เป็นอัลบั้มเลย ถ้าเป็นอัลบั้มได้เหมือนเมื่อก่อนก็ดีนะครับผม
อัลบั้ม
แต่ตอนนี้มันไม่มีอัลบั้มแล้วลงใน
ครับผม
YouTube อย่างเดียว
ครับก็
โอเค
ไม่ใช่คนไกลที่ไหนนะครับผมมาตั้งแต่เช้านะครับ
ครับ
หอบกระเป๋าใบใหญ่มาเลยนะครับตอนนี้นะครับผมเหมือนจะไปต่างประเทศนะครับแต่ที่จริงก็คือว่านะครับชื่อว่าชาวสวนบินได้นะครับ
โอเค อืม ชื่อเพลงครับผม
ชื่อเพลงชาวสวนบินได้นะครับดอนบิน
อ่า
เอฟซีนะครับผมนี่นะครับตัวจริงเสียงจริง
เอฟซี ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับมาไกลกี่พันกิโลนะครับ
อ๋อประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลครับผม
หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเกือบสองพัน
จาก
โลนะครับ
อ่า ใช่ครับผม
จากอะไรนะครับจากไหนครับ
จากอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้โหมาจากทุ่งทุ่งสงเลยนะครับผมทุ่งสงนะครับมาไกลนะครับก็ฝากติดตามผลงาน
โอเค ครับผม
เพลงด้วยนะครับ
ครับผม
ทางช่อง YouTube นะครับดอนบินได้
จ้า
เอฟ ซี นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
โอเค จ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ